ค่ะ นางสาวอำไพบุญสรรค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลิรันดรค่ะ ค่ะในส่วนของ การบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดลิรันดรนะคะ ในเรื่องของ การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่สถานศึกษานะคะจริงๆแล้วเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องที่เรา นำมาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเราทุกๆด้านอยู่แล้วนะคะ ในส่วนที่เราเล็งเห็นความสำคัญหลายๆอย่างเนี่ยเราก็ขอความร่วมมือนะคะจาก ทุกภาคส่วนที่สามารถที่จะ เสริมสร้างนะคะสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับเด็กนะคะในส่วนที่เราได้รับความอนุเคราะห์ ในการบริหารจัดการหรือในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมาสู่สถานศึกษาในส่วนหนึ่งก็คือได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากกศน.นะคะการศึกษานอกระบบของอำเภอศรีมหาโพธิ์นะคะซึ่ง ได้รับความอนุเคราะห์ในเรื่องของวิทยากรนะคะ นำวิทยากรนะคะมาให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับเด็กๆนักเรียนในทุกระดับชั้น นะคะนอกจากนั้นยังได้รับความอนุเคราะห์ในเรื่องของการสร้างเครือข่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แหล่งเรียนรู้ต่างๆบุคลากรวิทยากรหรือแม้แต่สนับสนุนในเรื่องของการจัดกิจกรรมในเรื่องของนำ รถนะคะที่จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ เรื่องเขาเรียกรถโมบายนะคะมาให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เนื่องจากโรงเรียนวัดลิรันดรนะคะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ไม่มีห้องสมุดนะคะมีพื้นที่ในการบริหารจัดการจำกัดเราก็ได้รับความร่วมมือจาก การศึกษานอกระบบหรือกศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์นะคะได้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของ นำรถ ที่จะให้เด็กได้เรียนรู้ได้ศึกษาค้นคว้าในเรื่องราวต่างๆนะคะผ่านรถนะคะ โมบายนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเขาต้องขอขอบพระคุณมาด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เรามีโปรแกรมหรือว่ามีแนวคิดที่จะร่วมกับการศึกษา นอกระบบของกศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์ก็คือในเรื่องของ การใช้แหล่งเรียนรู้ในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้ที่เป็นแหล่งคอมพิวเตอร์ นะคะตอนนี้นะคะเรามีโปรแกรมที่จะเริ่มดำเนินการก็คือนำนักเรียนของเรานั้นไปเรียนรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะคะถามว่าคอมพิวเตอร์มันเกี่ยวข้องอะไรกับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไหมมันคือภูมิคุ้มกัน ที่เด็กควรจะได้เรียนรู้จากสื่อต่างๆนะคะเนื่องจากว่าทุกวันนี้ สื่อโลกสังคมออนไลน์พวกนี้มีบทบาทกับเด็กถ้า หากว่าเด็กเราเนี่ยนะคะไม่ได้รับการเรียนรู้ไม่ได้รับการฝึกในเรื่องของพวกนี้เขาอาจจะได้รับการ เรียนรู้จากสื่อที่ไม่เหมาะสมรับสื่อเสพสื่อที่ไม่เหมาะสมนะคะเราโรงเรียนเราเองไม่มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์พวกนี้ที่จะเพียงพอให้กับเด็กๆได้เรียนรู้นะคะตรงนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากกศน.นะคะของตำบลหาดยางหรือส่วนนึงก็คือเป็นส่วนของอำเภอศรีมหาโพธิ์ที่จะอนุเคราะห์นั่นเองนะคะว่า เด็กสามารถไปเรียนรู้ได้นะคะในส่วนอื่นๆนะคะก็ได้รับความอนุเคราะห์มาโดยตลอดนะคะ ซึ่งเด็กๆนำความรู้พวกนี้นอกจากจะเรียนด้วยตัวเองแล้วเขายังนำความรู้ต่างๆที่เขาได้รับจาก วิทยากรจากกศน.ศรีมหาโพธิ์ที่ได้ให้ความรู้ของเด็กๆเนี่ยไปนำสู่ชุมชนของเขาสู่ผู้ปกครองของเขา ได้เรียนรู้โดยเฉพาะในชุมชนของโรงเรียนวัดลิรันดรก็จะเป็นชุมชนในเรื่องของเกษตรกรรม นะคะเด็กๆก็จะนำ ความรู้ที่ได้นะคะไปถ่ายทอดไปบอกต่อให้กับผู้ปกครองของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทำปุ๋ยหมักหรือว่าเป็นเรื่องของการเรียนรู้อื่นๆที่มันเกี่ยวข้องกับระบบเกษตรนะคะเพราะคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเกษตร อุตสาหกรรมหรือเกษตรกรรมอะไรเพียงอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของ ทั้งหมดของชีวิตไม่ว่าจะเป็นภูมิคุ้มกันต่างๆหรือการใช้ชีวิตต่างๆที่มันต้องมีความพอดีพอประมาณ รู้ คุณค่าของสิ่งต่างๆนะคะ ในส่วนหนึ่งที่เด็กๆได้รับความรู้จากตรงนี้ก็คือแนวการดำเนินชีวิตในเรื่องของการรู้จักใช้รู้จักจ่าย โรงเรียนวัดลิรันดรเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะแต่เด็กมีการเรียนรู้การใช้จ่ายการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็มีการออมในทุกๆวันนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายมันไม่ได้ทำในลักษณะของครัวเรือนแต่เขาทำในลักษณะของชั้นเรียน เด็กที่นี่จะมีการฝึกทักษะอาชีพแล้วทำ บัญชีรายรับรายจ่ายในแต่ละชั้นนะคะเราจะมีอาคาร หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบ้านเศรษฐีน้อยบ้านเศรษฐีน้อยนี้จะเป็นที่สร้าง ทักษะอาชีพให้กับเด็กๆทุกชั้นจะมีผลิตภัณฑ์จะมีสินค้านะคะที่นำไปจำหน่าย ในแต่ละชั้น ของเขาในแต่ละ ช่วงเดือนหนึ่งในช่วงสัปดาห์หนึ่งเขาจะเอาอะไรไปจำหน่ายนะคะเขาจะคิดของเขาเอง ในแต่ละชั้นคิดเองถ้าหากอันนี้ขายแล้วได้กำไรเท่าไหร่มีต้นทุนผลผลิตเท่าไหร่เขาจะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของชั้นเรียนภายใต้การดูแล นะคะของครูประจำชั้นในแต่ละชั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือว่าได้แนวคิดได้หลัก ได้วิธีปฏิบัติจาก ศูนย์การศึกษานอกระบบหรือที่เรียกว่ากศน.ศรีมหาโพธิ์ซึ่งได้แนวคิดหลายๆอย่างเราเองก็มาปรับมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับเด็กๆให้มากที่สุดแล้วก็คิดว่ากิจกรรมดีๆต่างๆเหล่านี้โรงเรียนวัดลิรันดรจะดำเนินการ เพื่อส่งเสริมให้เด็กนั้นมีทักษะ ชีวิตทักษะอาชีพทักษะในการปฏิบัติตนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ลืมที่จะเน้นทักษะวิชาการให้กับเด็กๆภายใต้ให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในอนาคต โดยหลักสำคัญต่างๆก็คือ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่สามารถเอามาใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยที่มันไม่มีคำว่าล้าสมัยเราไม่ได้เน้นให้แค่ว่าเด็กนักเรียนเรานะคะที่ต้องนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจของพ่อหลวงมาใช้แต่เรา เริ่มที่แม้แต่ตัวผู้บริหารเองเราก็นำหลักต่างๆพวกนี้มาใช้ในการดำเนินชีวิตส่งผลไปให้คุณครูถ่ายทอดไปให้คุณครูแล้วคุณครูก็จะถ่ายทอดไปให้เด็กๆซึ่งถามว่า มันเป็นเรื่องยากไหมเรามองว่าการที่เราเป็นแนวเป็นแบบปฏิบัติที่ดีมันน่าจะดีกว่าที่เราแค่บอกเฉยๆถามว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เรา ก็คิดว่าวันหนึ่งเขาอาจจะได้รับตรงนี้ซึมซับตรงนี้แล้วก็ทำให้เขา นำไปปรับใช้ในชีวิตของเขาไม่มากก็น้อยนะคะก็ในส่วนของโรงเรียนวัดลิรันดรก็ยังยืนยันที่เห็นความสำคัญและก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตรงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ ให้เกิดกับเด็กให้มากที่สุดโรงเรียนวัดลิรันดรได้รับ สถานศึกษาพอเพียงเมื่อปีการศึกษา 2559 นะคะซึ่ง ตอนนั้นก็ พอเรารู้แนวคิดหลักการแล้วเราก็พยายามปรับปรุงแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อให้เกิดกับผู้เรียนให้มากที่สุดค่ะ